คณะรัฐมนตรีอนุมัติปรับปรุงหลักเกณฑ์การดำเนินงานโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ GSB Boostup ของธนาคารออมสินจำนวน 50,000 ล้านบาท เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้แก่สถาบันการเงินปล่อยสินเชื่อให้ผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย
นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ว่าที่ประชุมได้อนุมัติ ตามที่กระทรวงการคลังเสนอปรับปรุงหลักเกณฑ์การดำเนินงาน โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลน GSB Boostup ของธนาคารออมสินจำนวน 50,000 ล้านบาท จากกรอบวงเงิน 100,000 ล้านบาท เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้แก่สถาบันการเงิน ปล่อยสินเชื่อให้แก่ผู้ประกอบการ SME กลุ่มรายย่อยอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย
ปรับปรุงหลักเกณฑ์การดำเนินงานโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Soft Loan นะคะ GSB Boostup ของธนาคารออมสินจำนวน 50,000 ล้านบาท จากกรอบวงเงิน 100,000 ล้านบาทค่ะ เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้แก่สถาบันการเงินปล่อยสินเชื่อให้แก่ผู้ประกอบการ SME กลุ่มรายย่อย อาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ค่ะ
นอกจากนี้ธนาคารออมสินยังออกมาตรการช่วยเหลือพักหนี้อัตโนมัติ พักจ่ายเงินต้นและไม่คิดดอกเบี้ย เป็นระยะเวลา 3 เดือน ช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2567 ให้กับสินเชื่อ SME ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 10 ล้านบาท และสินเชื่อรายย่อยทุกประเภท รวมถึงสินเชื่อพัฒนากลุ่มอาชีพ และสินเชื่อสวัสดิการ ซึ่งจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อน และแบ่งเบาภาระของลูกหนี้ของธนาคารออมสินในพื้นที่ประสบภัยตามประกาศจำนวนกว่า 110,000 บัญชี คิดเป็นเงินต้นรวมกว่า 43,000 ล้านบาท คณะรัฐมนตรีรับทราบการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย จากศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มส่วนหน้า พร้อมปรับเกณฑ์จ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ประสบอุทกภัยเป็น 9,000 บาททุกครัวเรือน เตรียมให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาสัปดาห์หน้าขณะที่มาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในรอบ 2 ได้ปรับเป็น 9,000 บาททุกครัวเรือนตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ เนื่องจากทราบว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างหนัก ซึ่งหลักเกณฑ์นี้จะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาในสัปดาห์หน้า ปิยาพันธ์ยางเทียน รายงาน